สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนดาวเองนะคะ วันนี้ดาวจะมารีวิวสินค้าของ CK Perfect นะ CK Perfect นะคะที่เจ้าของก็คือคุณเค้กนะคะ คุณเค้กอ่าสินค้าที่ดาวใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นนี่ครีมจะมาบอกกันทีหลังนะว่าครีมนี้ชื่ออะไร โลชั่นนะจ๊ะที่ใช้อยู่นี่โลชั่นชิฟฟ่อน ช่วยให้ผิวเนียนนุ่ม ขาวกระจ่างใส ภายในสามขวด หรือหนึ่งขวด ใครเห็นผลเร็วแตกต่างกันเนาะ อืม แต่ว่าภายในหนึ่งขวดอะคุณจะรู้สึกถึงความขาวกระจ่างใส แล้วก็ผิวที่เนียนนุ่มขึ้นแน่นอน เพราะว่า เอ่อ ในตัวครีมนะคะ จะมีส่วนผสมหลายอย่างมอบความชุ่มชื้นให้แก่ผิว สิ่งหนึ่งที่คุณสัมผัสได้เลย ผิวนิ่ม นุ่ม อืม ตัวต่อไปอันนี้นะคะ เป็นตัว Intensive Cream อันนี้เนาะ Intensive Intensive Cream เนาะ จะเป็นครีม เอ่อ สีเหลือง ยากจัง อืม ครีมเนื้อครีมจะออกสีเหลืองๆนะคะ เป็นตัวที่ช่วยเร่งให้ผิวเราขาวกระจ่างใส เร็วขึ้นเห็นไหม เนี่ย ใช้ดีเห็นไหม ใช้ถึงครึ่งกระปุกแล้วเนี่ย ว้าว ใช้มาหนึ่งเดือน เอ้ย ไม่ได้ เขาไม่ได้แบบว่า จะ แบบว่าใช้น้อยนะ แต่คือเขาใช้แล้วจริงๆ ทาทุกวัน เขาทาทุกวันจริงๆ ตัวต่อมานะคะ นี่เห็นไหม เอต้าครีม เหนียวนุ่ม นึบนึบนึบ ความก็ยังไม่ร่วงเลยอะ สีเขียว นะคะ ดาวตักออกมา คือ พุ่งตรงเลย คนขี้เกียจ อ่ะ ก็เลยเอาครีมสองตัวนะ เอ็กตากับ Intensive นี่ โชว์เลย สองตัวนี้ นี่นี่ เขาเอามาผสมกัน นี่ได้เป็นตัวนี้นะจ๊ะ นะครีม ทาง่าย เอ็กตาจะเข้มข้นนิดนึงอ่ะ โอเค แต่ว่าไม่เป็นไร ดาวทำได้ เห็นไหม เป็นเป็นนี่ นะครีม ทาง่ายเลย ก็คือ ตอนเช้าอะค่ะ คุณเคเขาแนะนำว่าให้ใช้โลชั่นกับครีมกันแดด ครีมกันแดดที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเป็น เป็น นี่จ้ะ เป็นครีมกันแดดของ คุณน้องนะคะ อี ทากันแดดคู่กับโลชั่นชิฟฟ่อน ใน ใช้สองตัวนี้คู่กันในตอนเช้าเนอะ อืม ตัวต่อมานะ กลางคืน กลางคืนก็จะเป็นโลชั่นชิฟฟอน แล้วก็นี่สองตัวนี้ เอ็กต้ากับ Intensive เนาะ ทาชโลมเลย ถือว่าดาวโบกก็ได้ ก็คือดาวอยากมีผิวขาว เห็นไหม ใครสังเกตเห็นไหมที่ข้อศอกเขาอ่ะ อืม สีมันไม่เท่ากันน่ะ เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน สีมันก็เลยทาไม่เท่ากันนะ ดาวโดนทำร้ายอะค่ะ แต่ดาวมีตัวช่วยคือครีมของคุณเค CK Perfect มั่นใจค่ะว่าครีมนี้จะทำให้ดาวขาวขึ้นแน่ๆ หลังจากอัพคลิปนี้แล้ว คอยดูกันนะคะว่าผิวดาวจะขาวขึ้นหรือเปล่า แต่ confirm ค่ะว่ามันขาว อืม แล้วก็ใช้นี่ ลืมไม่ได้เลย สบู่นาโน เห็นไหม คนหนาจะตายเทียบกับหน้าดาวดิ เฮ้ย มันครึ่งหน้าฉันอะ ใช้นาน ใช้ทน ดีจริง ตอนนี้นะคะ ครีมของคุณเค้กนะคะ มีการปรับฉลากใหม่ เปลี่ยนฉลากใหม่ ถ้ายังไงแล้วดาวจะเอาไปโชว์ใน Facebook เนอะ ทุกคนตามไปดูกันนะ ใน Facebook นะคะ เอ่อ ร้านนะคะ ร้านของดาวก็คือ Star Shop เห็นไหมเอ่ย แต่ว่าป้ายอาจจะแตกต่างกันไป เอ่อ หน้าร้านจะต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ แต่นี่คือ Star Shop อันเดิมอันแรก Origi ดาวมีร้านเดียวเนาะ อืม ตอนเนี้ย ถ้าใครสนใจนะ สามารถสอบถามได้นะคะ ไลน์ Star น้อย แต่ Star เนี่ย ปกติต้องเป็นตัว S ใช่ไหม แต่ดาวเปลี่ยนเป็นเลขห้า ก็สะกด ดาวจะสะกดให้ฟังเนาะ เลขห้านะคะ แล้วก็ T A R N O I Star น้อย ใน ไลน์ หรือว่าเพื่อนๆจะ inbox มาในข้อความก็ได้ ขอบคุณนะคะที่วันนี้ติดตามชมคลิปของดาวเนาะ อืม วันนี้ลองถ่ายกับกล้องแล้วมันไม่ work อะ เลยไม่ต้องมาถ่ายกับ iPod นะ อืม ยังไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยอะ หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยกันอุดหนุนนะ ดาวจะได้มี ตังค์มาซื้อโทรศัพท์ แล้วก็ได้มานำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆให้แก่เพื่อนๆอีก ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ